สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ ในวันที่ 8 นะครับ อันนี้ EP ที่ 650 แล้วนะครับ กับหุ้นเพื่อนขอนะครับเซต banpu เนาะ ivl aai btc แล้วก็ shr นะครับก็มาอัปเดตกันแค่ EP เดียวนะครับส่วน ธีมที่เล่นสั้นนะครับหุ้นที่อยู่ใน set100ยืนอยู่บนเส้น EMA 200เนี่ย เดี๋ยวมันยังไม่มีอะไรที่แบบคืบหน้าเป็นชิ้นเป็นอันผมก็เลยยังไม่ได้มาอัปเดตเนาะเดี๋ยวเอาไว้ถ้าสมมติว่ากลางอาทิตย์เนี่ยมันมีอะไรที่แบบคืบหน้าแบบ เป็นชิ้นเป็นอันเดี๋ยวมาอัปเดตนี้อีกทีหนึ่งนะครับส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดต เซตเพื่อนขอเซตนี้นะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันที่ banpu กันเลยนะครับ banpu เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ย ผมมองว่านะครับ เขาทำ X wave ตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วเขาก็ A 1 2 3 4 5 จบคลื่น A คือยังไงซะเขาต้องมีอีกสัก3คลื่นเพื่อจะขึ้นไปทำคลื่น B นะครับผมแล้วผมก็มองว่าเนี่ย เขาต้องเป็น strong B แหละ เขาต้องเป็น correction flat แหละ ผมมองว่ามันปลายรอบแล้วsmall x wave เนี่ยถ้าจะจบจริงๆเนี่ยมันต้องจบด้วย triangle หรือไม่ก็ correction flat นะครับซึ่งเราก็กำลังตามกันอยู่ ผมบอกว่าเนี่ยขึ้นไปมันต้องมี A B C อย่างน้อยๆสัก3คลื่นนะครับ ตอนนี้เขาก็เหมือนจะขึ้นไปจบ A แล้วย่อ B แต่คลื่นมันสั้นยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่า 61.8% เนี่ยมันอยู่แถว6บาท15 ตังค์นะครับถ้าจะเป็น correction flat จริงๆเนี่ยเขาต้องขึ้นมานะครับ6บาท15 ตังค์เนี่ยนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ขึ้นไปตอนนี้ยังผ่านเส้น A 200ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง wait and see ต่อ โอ้คือแทบจะไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับ banpu เนี่ย นะ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับก็4บาท38 ตังค์นะไม่ควรที่จะหลุดแล้วนะครับสำหรับ banpu ก็เดี๋ยวต้อง เป็นกำลังใจช่วย นะครับ ก่อนหน้าเนี่ยสัญญาณ bullish divergence เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมากนะครับเนี่ย bullish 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 คือ ต้องมีเด้งขึ้นไปทำขึ้น B บ้างแหละนะครับไม่มากก็น้อยเนาะแต่ว่า วัดจาก แถวแถว7บาท50 ตังค์เนี่ยจุดเริ่มต้นของคลื่น A มาจนถึง จุดสิ้นสุดของคลื่น A แถวๆนี้เนี่ยนะครับ 61.8% คราวที่แล้วที่เราวัดกันเนี่ย มันอยู่แถว 6 บาท 15 ตังค์ก็เราก็คาดการณ์ว่ายังไงซะเขาต้องขึ้นมาทำคลื่น B ใหญ่ตรงนี้เนี่ยซึ่งมันจะมีอยู่ 3 คลื่นย่อย A B C เนี่ย หวังว่ามันจะขึ้นมาถึง6บาท15 ตังค์นะครับนะเพราะว่าทุนของคุณชาญชัยเนี่ยอยู่แถวๆ6บาท50 ตังค์นะครับก็ถ้าสมมุติว่าจังหวะนี้ขึ้นมาทำคลื่น B เนี่ยถ้ามันขาดทุนไม่มากเนี่ย ก็น่าจะเป็นโอกาสในการเคลียร์ของแต่ถ้าสมมุติว่าชอบธุรกิจของเขาแล้วมองถือยาวๆกินปันผลไปเนี่ยนะครับ รอจังหวะไซเคิลใหม่จังหวะที่เขากลับตัวเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่าตรงนี้เขาทำคลื่น B เนาะพอทำคลื่น B เสร็จมันต้องลงมาทำคลื่น C ในกรณีที่เขาทำ correction flat แต่สมมุติว่าเขาทำ triangle มันก็จะมีอยู่ 3 แบบ อย่างที่ผมพูดบ่อยๆก็คือ symmetrical ascending แล้วก็ descending นะครับ ซึ่งเราต้องตามดูกันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับ banpu นะครับ ถามว่าอยากเล่นสั้นไหมนี่อันนี้ผมไม่แนะนำดีกว่า มันไม่น่าเล่นสั้น เพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นมาทำ overbought เนี่ยดูอย่าง RSI เนี่ยนะครับ ขึ้นมาทำ overbought ถ้าน่าเล่นจริงๆเนี่ยต้องรอให้เขาลงมาทำ oversold แบบเนี้ยนะครับเขต oversold แบบเนี้ย คือยังถ้าลงมาอย่างเงี้ยยังไงก็มีเด้งนะครับ ต้องรอก่อนตัวต่อไป ivl นะครับ คือ sentiment มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หุ้นไทยคือแบบ นะมันก็แบบก่อยๆหน่อย <laughs> นะครับแต่ยังไงซะที่ผมอยู่เป็นเพื่อน อัปเดตคลิปอย่างนี้เป็นเพื่อนเพื่อนเนี่ย ไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับ มาดู ivl ivl คราวที่แล้วเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยจังหวะที่เขาทำ bullish divergence ตรงนี้เนี่ยสวยมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม RSI ยก low ทำ bullish divergence นะครับ แล้ว เหมือนเขาจะทำเป็น ascending triangle A B C ดูตรงเมาส์ผมนะ A B C จบเด้งขึ้นไปทำเป็น X แล้วเหมือนเขาจะจบแบบ ascending triangle นะครับผม small x wave นะครับตรงนี้นะ ถ้า ผมมองไม่ผิดนะครับ Small x wave ตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็น zigzag X กับ Triangle นะครับ อันนี้คือจบ small wave ได้เลย มันจะเป็น small wave แบบ double ก็คือมีอยู่ 2 ชุด 1 ชุดตรงนี้แล้วก็อีก 1 ชุดตรงนี้ ซึ่งผมมองว่าเฮ้ย มันเล่นสั้นได้แหละนะครับ แต่มันอันตรายนะ แต่มันเล่นสั้นได้ ก็ผมให้แผนไว้ เข้าได้แถว 20 บาทเนาะ มาตัดขาดทุนได้แถว 19 บาท 50 19 บาท 60 เนี่ย เราก็จะขาดทุนอยู่ที่ 3.92% แต่ถ้าสมมุติว่ามันไปถูกทางเนี่ย เราก็จะมา take profit แถวๆ22 บาทนะครับ เราก็จะได้กำไรอยู่ประมาณ 7.8% มันไปแล้วนะเนี่ย เห็นไหม ม้วนเดียวจบเลย <laughs> แต่ก็ถือว่าไปนะครับ ถ้าสมมติว่าเข้าไปตรงนี้ก็ ชิวๆนะครับผมนะ บวกมาที่ กี่เปอร์เซ็นต์นะ 7.84% แล้วนะ สำหรับ ivl นะครับ ชิวๆเลยนะครับ วันนี้ ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียน หนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะ มันจะเป็นสไตล์แบบ การหาจุดเข้า การหาจุดออกนะครับผม โดยการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเงิน แล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้เขาก็จะให้ดูใน time frame day time frame ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผมคือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับ ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มาก แล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผมผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม แท่งนี้แท่งเดียวขึ้นไป ชนเส้น EMA 200 แล้วเขาก็ take profit กันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า small x wave เราเนี่ยเราแทงไม่ผิดเนี่ยนะครับผม พื้นที่ที่เขาจะขึ้นไปทำ overbought เนี่ยมันยังมีอีกเยอะนะ ยังมีอีกเยอะนะเห็นไหมเนี่ย เขามีโอกาสรอบนี้ถ้าสมมุติว่าเส้น EMA 50 เส้นสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยรับอยู่เนี่ย มีโอกาส ขึ้นไปยืนบนเส้น EMA 200 ได้อีกครั้งนะครับแถวๆ22 บาทเนี่ย มีโอกาสนะครับมีโอกาส สำหรับ ivl ยังไงซะก็ยินดีด้วยถ้าสมมุติว่ามีใครเข้า แผนเล่นสั้นตรงนี้นะครับที่ผมทำทิ้งไว้รอบที่แล้วก็7บาท84เอ้ย7 7.84% นะครับ7.84% เนาะๆนะครับเนาะๆ โอเค ส่วนสถานการณ์หลังจากนี้ผมมองว่า มันยังมีพื้นที่ที่จะเดินทางไปถึง 70% ของ RSI เนี่ยถึงจะเข้าโซน Overbought เนี่ย ผมมองว่า ivl เนี่ยมันมีแนวโน้มที่ขึ้นมากกว่าลงนะครับ ก็มองว่าเขาน่าจะขึ้นไปยืนอยู่แถว22 บาทได้ ขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น MA 200 เขาจะอยู่ในบริบทกลับตัวอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะตรงนี้ RSI ทำ bullish divergence สวยมากนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เราแกะลงมาเนี่ยเขาทำ small wave ครบแล้วนะครับ pattern มันจบแล้วมันจบที่ ascending triangle เนี่ย นะครับ ตัวต่อไปนะครับ aai นะครับ aai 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 ไม่รู้คุณรัศมีเขาเล่นสั้นไหมเนาะ คุณรัศมีถ้าดูคลิปนี้เดี๋ยวตอบผมหน่อยได้ไหม ได้เล่นสั้นไหม เนี่ย ช็อตนี้เนี่ย 7.8% เนี่ย แต่ทุนคุณรัศมีอยู่ที่27 บาท ถึง32 27 บาท 50 ตังค์ถึง32 ตังค์ เอานะครับ ถ้ารอบนี้เป็นขาขึ้นของ ivl เดี๋ยวมันก็ถึงแหละนะครับ รอลุ้นว่าเขาจะขึ้นไปยืน22 บาทได้ไหมอันนี้ step แรก เดี๋ยวค่อยตามดูอีกทีหนึ่งเนาะ aai นะครับตัวต่อไป aai aai นะครับผม คราวที่แล้วนะครับ ผมบอกว่าบริเวณผมกลาง Fibo กลาง volume profile เนี่ยแถวแถว6บาท20 ตังค์เนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่มีการสะสมราคา สูงสุดนะครับ แล้ว ผมให้แนวเล่นสั้นไว้ตรงนี้ เข้าแถวแถว4บาท22 ตังค์ มาตัดขาดทุนแถว4บาทเนี่ย เราก็จะขาดทุนอยู่ที่ 4.29% เนาะแต่สมมติไปถูกทางเราให้แนวต้านไว้แถวแถว4บาท84นะครับ ขึ้นมาเกือบถึงนะ ขึ้นมาเกือบถึง มาอยู่แถว4บาท76นะครับ แล้วก็ย่อที่จริง take profit เลยก็ได้นะ take profit ตรงนี้ก็ได้ตั้ง 13.33% นะครับ เนี่ย นะครับ short นี้ก็เล่นได้นะครับ short นี้ก็ได้นะ take profit ที่จริงถ้าเฝ้าจอเนี่ยยังไงก็ take profit แหละขึ้นมาแท่งนี้เนี่ย บวกไป 13.33% นะครับ เนี่ย นะครับ โอ้โห เล่นวันเดียวจบเหมือนกัน คือเขาเก็งกำไรแหละ คือเรามองเห็นจังหวะเล่น คือคนอื่นในตลาดเนี่ย เขาก็เห็นจังหวะเล่นเหมือนกัน พอเห็นจังหวะเล่นคล้ายๆกัน ตรงๆกันในปริมาณเยอะๆเนี่ย เขาก็เล่นกันเนี่ย แล้วก็ไล่ take profit เนี่ย มันจะเล่นสั้นๆกันแค่นี้แหละนะครับ คือ sentiment ตลาดไม่ค่อยดี แต่คนที่แบบ ยังพอมีกระสุนอยู่ เขาก็มานั่งเล่นสั้นกันนะครับ เนี่ยช็อตนี้ก็จบไปแล้ว คือเราต้องเข้าใจด้วยว่า ขึ้นมาตั้ง 13 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย 10-13% เนี่ย เขาก็ take profit กันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราถือแล้วเรารอเล่นรอบใหญ่ๆ ตรงนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดหรอกนะครับ เนาะ ก่อนหน้า RSI ก็ทำ bullish divergence แล้วด้วยนะครับ รอให้ครบคลื่น นะครับ รอให้ครบคลื่น ที่จริง คลื่น C ตรงนี้มันก็ต้องมี 5 คลื่นนะครับ นั่งนับจริงๆก็เนี่ย 1 2 3 4 ก็เหลือ 5 เพื่อนๆนะ ก็เหลือ 5 แหละ เหลืออีกคลื่นหนึ่งนะครับ ทนอีกหน่อย ผมมองว่าใกล้จบแล้วแหละนะครับ aai นะ โอเค ก็ Wait and see ต่อสำหรับ aai คือคุณรัศมีเขาก็มาแชร์ เหมือนกันว่าเนี่ย aai มีซื้อหุ้นคืนนะเนี่ย พอมีข่าวมาว่าจะซื้อหุ้นคืนเนี่ย มันก็สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนใช่ไหม เขาก็เริ่มเข้าไปเก็บของนะครับ นะ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู DE ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
ก็เดี๋ยวรอต่อนะครับ เดี๋ยวรอต่อ มันอาจจะไม่ลงแล้วก็ได้ <laughs> นะ แต่ที่ผมนับมาเนี่ย มันเหลืออีกเวฟหนึ่งไง นั่นแหละ นะครับ เขาอาจแต่เขามีเวลาระยะเวลาในการทยอยซื้อนะ ซื้อหุ้นคืนเนี่ย เขาเริ่มวันที่28แล้วก็สิ้นสุด28พฤษภาแล้วก็ไปสิ้นสุดวันที่28พฤศจิกา เพราะนั่นหมายความว่า ถ้า ราคาหุ้นมันย่อลงเขาก็ มีโอกาสในการซื้อหุ้นคืนในราคาที่ถูกด้วยนะครับ อาจจะมีจังหวะ ทุบลงมา เก็บของก็เป็นได้นะครับ แต่เราก็มองว่ามันคงไม่เลวร้ายหรอกขนาดนั้นหรอกก็อย่างมากๆเลยก็ได้แถว3บาท34 3บาท30 3บาท28ตังค์แต่แถวนี้ก็น่าจะเอาอยู่นะครับ ไปต่อตัวต่อไปนะครับ BTC เนาะ BTC คราวที่แล้วเราก็มองว่าเนี่ย เขาอาจจะขึ้นมาทำ X wave ก็ได้นะเนี่ยเขาย่อลงมา1 2 3 4 5 A จบแล้วนะ เด้งขึ้นไป B ย่อลงมา C แล้วก็1 2 3 4 5เนี่ยมันก็มี5คลื่นแล้วนะ ถ้าสมมติขึ้นไปทำ X wave ก็จบได้เหมือนกันนะครับเพราะมันมีอยู่3คลื่นแล้ว แล้วตอนนี้เขาก็ลงคล้ายๆกับลงมาทำเป็น A มาอีกชุดหนึ่งนะครับ Booker Group เนี่ย อาจจะ ต้อง Wait and see ยาวๆหน่อยนะครับ นะ แต่ก็ไม่แน่ ถ้าสมมุติว่าเขา X กับ Triangle นะครับ X กับ Triangle แล้วเป็น Descending Triangle เนี่ยเขาอาจจะไม่ลงลึกก็เป็นได้ นะครับ รูปแบบของDescending Triangle ก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย ราคามันจะบีบอัดลงมาแต่มันจะไม่ทำโลใหม่นะครับ อันนี้คือ descending หรือแม้กระทั่งถ้าสมมติว่าเขาทำ symmetrical เขาก็จะไม่ทำโลใหม่กัน เขาจะย่อลงมาแล้วเขาก็จะเนี่ยบีบอัดบีบอัด แต่มันจะไซด์เวย์ออกข้าง นะครับ อันนี้คือ symmetrical แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือascending นะครับ ราคาจะไม่ผ่านแนวต้าน แต่ราคาบีบอัดบีบอัดขึ้น นะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ triangle นะครับ ซึ่งเราต้อง Wait and see อีกสักพักเลยสำหรับ BTC เนาะ แต่เขาก็ โชว์สภาพคล่องนะ เขาก็ปันผลนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ปันผลอะไรมากมาย แต่เขาก็ปันนะเพื่อนๆ อ่ะ ก็ดูต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มีของอยู่นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ผมไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับ ยกเว้นอาทิตย์ไหนไม่สบายจริงๆนะครับ อ่ะ ไปตัวต่อไป shr นี่ก็นักท่องเที่ยวหายนะครับ โอ้ ที่จริง หุ้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ผมชอบนะ จริงๆ แต่นักท่องเที่ยวมันหายนะ Price book value เนี่ยนะครับ คือเราเทรดต่ำ book ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะ 0 น่าจะ 0.4 0.5 เลยนะ ถ้าสมมุติว่ามูลค่ามันบาทหนึ่งเนี่ย เราซื้อได้แค่ 40 กว่าตังค์ 50 กว่าตังค์เอง PE ของเขาอยู่ประมาณสัก 25 เท่านะครับ มันขึ้นอยู่กับกำไรอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าปีนี้ทั้งปีกำไรเขามันเยอะขึ้น PE ก็ย่อลง PE มันก็จะลดลงนะครับ แต่ที่สำคัญคือเราซื้อในราคาต่ำ book ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ผมมองว่าเขาอาจจะลงมาทำ double bottom นะครับผม แต่แล้วก็ทำ low ใหม่อีกนะ <laughs> มองตรงนี้เป็น expanding leading diagonal นะครับ A B C D E จบแล้วมันต้องไป โอ้ อันนี้ก็ไหลลงมาต่อเฉยเลย อ่ะ ไม่มีอะไรหยุดยั้งนะครับ ถ้า sentiment มันยังไม่ดีนะครับ ภาพรวมมันก็ยังคงเป็นขาลงอยู่ เสียดายจริงๆ แต่เขาก็ปันผลนะ เขาปันผลแล้วนะ ปันผลน้อยแต่ปันผลนะ นะครับ ถ้าใครมีของอยู่ก็ คือถ้าชอบธุรกิจเขาคือมองว่ายังไงซะท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นฟันเฟืองหลัก ในการขับเคลื่อน GDP ของประเทศเราอยู่ก็ ยังชอบธุรกิจของเขาอยู่ ยังชอบ business model ของเขาอยู่ก็ DCA ฮะ ตัวนี้ คือมันต่ำ book อ่ะเพื่อนๆนะ โอเค จบไปฮะ 5 ตัว ก็มาอัปเดตนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีหุ้นอยู่กำลังติดตามหุ้นกลุ่มนี้อยู่นะครับ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น 5 ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิทยาในการลงทุนด้วยนะครับ ผมมีอัปเดตช่วงกลางอาทิตย์นะ ก็ไปติดตามได้นะครับผมนะสำหรับ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีเพื่อนที่ขอเข้ามาในช่อง นะครับแต่ยังไงเดี๋ยวผมไปตามเก็บทั้งหมดแหละขอใหม่ขอเก่านะครับผมนะแต่อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์กำลังใจด้วยสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสวีดัสสวัสดีครับผม